zhongli ยังน่าเปิดไหมใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า childe เล่นยากไม่เหมาะกับผู้เล่นส่วนมากเล่นตัวอื่นแทนดีกว่า ช่วงนี้ก็ใกล้ที่ตัวละครอย่าง zhongli และ childe เป็นตัวละคร rerun จาก patch ก่อนๆได้กลับมาให้พวกเราได้สุ่มกันอีกแล้วนะครับสำหรับเหล่าแม่ยกที่อวยตัวละครเหล่านี้ก็น่าจะมีเพชรพร้อมสำหรับการกดกาชาอยู่แล้วใช่ไหมฮะโดยคลิปนี้ผมมีความตั้งใจอยากจะนำเสนอข้อดีหรือจุดเด่นรวมถึงข้อสังเกตของตัวละครเหล่านี้ ให้พวกเราได้ใช้ในการตัดสินใจในการกดกาชาของตู้ตัวละครที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับโดยเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับและก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้เนี่ยผมขอฝากร้านเติมเกมดีอย่างเพจพ่อมดเคลเวอร์เปย์ไว้ด้วยนะครับซึ่งทางเพจพ่อมดนะครับใช้เป็นแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะในการเติมเกมไม่ใช้ ดีพาร์ทใดๆทั้งสิ้นเลยนะใครอยากใช้บริการเนี่ยหรือว่าสนใจอยากใช้นะครับสามารถคลิกลิงก์ add ไลน์หรือเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวนี้มีตั้งโครงไก่ซาเรียลแล้วก็ Genshin Impact ด้วยแน่แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการ ไอ ดี ดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับไปกดกาชานะครับผมนะเริ่มต้นไปแค่สิบ บาทเท่านั้นเนี่ยสามารถไปจัดได้ที่ตูมตามช็อปเลยนะครับนะทางร้านเขามีหลายแพ็กเกจมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮงไกซาเรียล Genshin Impact นะครับหรือว่าใครอยากได้แพ็กเกจไหนเนี่ยก็สามารถไปสุ่มมาได้เลยนะครับหรือใครนะครับที่ไม่อยากสุ่มเนี่ยก็สามารถเลือกแพ็กเกจที่พวกเราเนี่ยต้องการได้เลยนะครับนะถ้าใครอยากใช้บริการทางเคเบิลเปย์แล้วก็ตูมตามช็อปเนี่ยก็ใต้ description ได้เลยนะครับนะเริ่มที่ตัวละครแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับตัวละครแรกเนี่ยคือ zhongli นั่นเองนะครับนะหรือว่าลุงหกพันปีของเราเนี่ยนะครับปู่เหอะนะแกมาตั้งนานแล้วนะครับนะตัวละครนี้นะครับตั้งแต่ patch แรกๆเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ก็คือยังใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาสักอย่างนะครับนะเออก็คือใช้งานได้อย่างดีมากๆนะครับตัวละครอย่าง zhongli นั่นเองนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย skill play การเล่นเกมต่างๆมันอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับน่าจะหลบมอนไม่เก่งนะครับนะเวลาไปสู้ monster อะไรเนี่ยเราหลบไม่เป็นนะครับหรือว่า heal ไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะตายได้นะครับช่วงแรกๆนี่คือถ้าไม่มี zhongli มาเนี่ยผมต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยลำบากมากๆนะครับนะแม้กระทั่งเอาไปลง Abyss นะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะยืดเวลาอะไรไปบ้างแต่ว่าท้ายสุดคือมี zhongli เนี่ยมันก็ safe มากๆนั่นเองนะครับนะใครที่ยังไม่มีตัวละครโล่ดีๆนะครับหรือว่าเน้นโล่หลักๆเลยติด ไอ ดี ไว้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าไม่มี plan จะกดตัวอะไร zhongli เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับแบบว่าไม่ได้รอเทพน้ำอะไรอยู่นะแบบว่าอยากจะกดตัวละครแบบว่าเอามาเพิ่มคุณภาพชีวิตใน ไอ ดี ให้ดีมากขึ้นทั้งสำรวจโลกทั้งลง Abyss นะครับทั้งเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆนานาคือมีมันดีหมดอยู่แล้วนะครับนะ zhongli ดีมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่ายังไงบ้างนะซึ่งจุดแข็งของตัวละครนี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีเลยก็คือ strong shield นะครับก็คือโล่มันหนามากๆแล้วก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ปั้นง่ายนั่นเองนะครับนะก็คือมันปั้นค่อนข้างที่จะง่ายคือเราใส่พลังชีวิตนะครับผมนะหอกก็หอกสามดาวอ่ะใครจะปั้น zhongli นะครับหรือปั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยไปให้สุดต้องบอกว่ามันฟรีมากๆนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินอะไรเลยนะครับถ้าเกิดเราเก็บเพชรมาเราก็สามารถสุ่มได้แล้วก็สำหรับอาวุธนะครับที่ใช้งานได้ดีกับเขามากๆเนี่ยก็เป็น Black Tassel อยู่แล้วนะครับถ้าใครจะไปเล่นสายพลังชีวิตนะไม่ได้ไป burst ลูกชิ้นกุ้งหรืออะไรแบบว่าใส่โฮโมโฮมานะไม่นับนะไอ้พวกนั้นคือสายแบบว่าเขาไปเล่นเฉพาะทางของเขาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรามากางโล่หรือมาใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับนะสายฟรีเล่นได้สบายนะครับมี Black Tassel หอกเดียวนะครับผมแล้วก็ build stat นะครับไปพลังชีวิตก็เรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานได้เลยนะครับไม่มีการวอลแวร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ zhongli ปั้นง่ายมากๆนี่คือจุดแข็งของเขาเลยนะครับนะโล่ขึ้นกับพลังชีวิตด้วยนะครับนะ damage ก็ขึ้นกับพลังชีวิตนะครับที่เกิดขึ้นจาก Elemental Burst อะไรพวกนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดมี monster นะครับที่มันทะลุโล่นะครับหรือว่าทำให้เลือดเราลดได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ลดทีเดียวแบบหมื่นหนึ่งนะเลือดไม่ได้ลดขนาดนั้นนะครับอาจจะฮิวกลับมาได้เนี่ยอาจจะไปเพิ่มเลือดทีหลังเนี่ยก็ได้นะครับไม่ได้แบบจะลดทีเดียวเป็นหมื่นอยู่แล้วมอนพวกนั้นไม่ได้กินเลือดขนาดนั้นนะครับอย่างน้อย zhongli นะครับก็ดูดซับ damage ด้วยโล่ให้ได้นั่นเองนะครับนะเอาเป็นว่าเป็นตัวละครที่ข้อด้อยน้อย มากๆนะครับนะแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับส่วนตัวผมนะครับแล้วก็มันเป็นมิตรตั้งแต่ ซี ศูนย์ แล้วนะครับหอกก็ฟรีนะครับกลุ่มดาว ซี ศูนย์ ก็คุ้มแล้วนะครับนะใครจะกด ซี สอง มาเล่น co-op แล้วก็ ulti ใส่โล่ด้วยก็ได้นะครับหรือใครรวยหน่อยมีเงินมากๆเติมเงินเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะกด ซี หก ได้เนาะ ซี หก ก็โคตรสุดนะครับนะฮิวตัวเองได้อีกนะครับแต่ว่าก็มีเงื่อนไขของเขาไปตามนั้นนะครับนะก็มีเงื่อนไขไปตามนั้น นี่ก็เป็นจุดแข็งโดยคร่าวๆที่ผมพอจะนึกออกแล้วก็พยายามหาข้อมูลมาได้นะความจริงอาจจะมีเพิ่มอีกก็ได้แต่ว่าใครคิดออกก็เม้นบอกได้นะฮะแล้วก็ข้อสังเกตของเขานะครับเอาส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหากับข้อนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะใช้งานมันได้นะครับก็คือ ulti ของเขาเนี่ยมัน long animation for elemental burst นะครับก็คือ ulti เนี่ยมีระยะเวลาที่นานนั่นเองนะครับนะ long animation นะครับหรือว่า frame ของเขานั่นเองนะครับนะไอ frame ของเขานะครับตัวละครอย่าง zhongli นะครับก็จะยืน act อยู่พักหนึ่งนะรอลูกชิ้นกุ้งตกมาใส่ monster นะครับซึ่งมันก็เท่ดีแหละแต่มันก็นานนิดนึงนะครับการที่มันจะตกมาแล้วถ้าเกิดใครไม่มีกลุ่มดาวที่สองเนี่ยไม่ได้โล่ด้วยนะครับก็คือไม่ค่อยมีประโยชน์ที่จะใช้ ulti สักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็แช่มอนได้เนาะดังนั้นเนี่ยมันก็โอเคนะครับแล้วแต่ว่าคนจะนำไปใช้งานแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเอามากาง E อย่างเดียวเลยนะครับเอามากาง E อย่างเดียวเลยเลือกใช้งานแค่กางโล่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับตรงส่วนนี้เนาะใครที่เอามาเล่นเนี่ยก็ลองดูว่าตัวเองเนี่ยใช้งานอะไรบ้างนะครับใช้ burst ไหมใช้ E ไหมนะครับถ้าเกิดเราใช้แค่ E เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้หรอกครับนะก็คือกางโล่อย่างเดียวแล้วก็สลับไปเป็นตัวอื่นเล่นนะครับแล้วก็มาลดต้านทานห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ก็คือคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับนะสามารถช่วยให้ทีมเราเนี่ยไม่ตาย save พลังชีวิตได้นะครับเอามาลดต้านทานห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ผมว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับนะมาครับผมทุกคนตัวละครถัดไปครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับไอ้ต้าของใครหลายๆคนเนาะเป็นตัวละครที่แบบ meta นะครับไม่ใช่ meta เรื่องของ damage นะครับ meta โดนแกงนะครับนะมีมเยอะมากๆนะครับใน Genshin Impact เนาะแต่เอาจริงๆครับมันแรงมากนะครับตัวละครที่บอกว่า meta ก็ได้แหละนะครับนะส่วนตัวผมก็ด้วยความที่ทีมเขาเนี่ยที่เล่นก็เป็น Childe National นะครับนะอะไรพวกนี้เนี่ยทีม National มันก็โกงอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นเวลาไปลง Abyss นะครับเอาไปผ่าน content เนี่ยมันก็สบายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนคือมันอาจจะต้องฝึกฝนกันนิดนึงแต่ละห้อง Abyss นะครับหรืออาจจะเป็นการผ่าน content monster ต่างๆเนี่ย childe แทบจะรับจบหมดเลยก็ว่าได้นะ อันนี้ต้องบอกก่อนคือความรู้สึกส่วนตัวที่ได้เล่น childe นะครับนะที่ผ่านมาในระยะเวลาประมาณ สอง ปีนะครับที่เล่นมาเนาะด้วยความที่แบบ childe เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าคือกดมาตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ชอบขี้หน้าตัวละครนี้เลยนะครับและไม่คิดว่าจะปั้นมาเล่นแต่ในที่สุดก็คือเอามาเล่นอยู่ดีนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่แบบว่า hydro damage ที่สุดจริงๆอ่ะยอมรับเลยนะครับนะเล่นค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นนะส่วนตัวผมว่ามันยืดหยุ่นมากๆนะครับแม้ว่า mechanic การเปลี่ยนระหว่างธนูเป็นดาบนะมันเล่นสนุกด้วยนะครับตัวละครนี้เนาะมันแบบแปลกใหม่อ่ะอยากได้อะไรเงี้ยมันแปลกใหม่มีแบบมีดาบมีธนูมันไม่เท่มัน act เพื่อนได้ไง get ปะก็คือสมัยก่อนเนี่ยตัวละคร childe ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็คือยังโดดเด่นอยู่นะครับแม้ว่าจะมี mechanic ใหม่ๆเข้ามามากมายนะครับแต่ว่า mechanic ของ childe เนี่ยยังคงเล่นสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับนะส่วนตัวนะครับยอมรับว่าแรกๆเนี่ยมันอาจจะยากมากๆนะครับในการบริหารจัดการ skill E นะครับหรือว่าบริหารจัดการระหว่างดาบกับธนูนะครับว่าให้มันไม่ติด cooldown นานๆอย่างไงนะครับหรือว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราโจมตี monster เนี่ยจะรีด damage จาก skill E ของเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับหรือการสลับ rotation นะครับหรือการสลับนู่นนี่นั่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างในช่วงแรกๆนะครับแต่พอชินแล้วเนี่ยกะระยะเวลา E เท่าไหร่สลับตัวมาแล้วมันจะไม่ติด cooldown อะไรอย่างนี้ครับนะตรงส่วนนี้ก็ใส่การฝึกฝนแล้วก็ความเข้าใจนั่นเองนะครับแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยหลักๆที่ผมเล่นจะเป็น National นะครับแล้วเขาเคยครับมาทำ Double วี วี นะครับช่วยลดต้านทานได้สองท่านะครับแต่ตรงส่วนนี้นะครับก็ต้องอาศัยการฝึกฝนกันนิดนึงนะครับบางครั้งผมก็ลืมนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำบ้างนะครับแต่บางครั้งถ้าเกิดนึกออกก็ทำบ้างก็มีนะครับนะในส่วนตรงนี้เนาะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับนะยืดหยุ่นม มากๆนะครับนะ Childe National เนี่ยก็คือมันแรงที่เซียงหลิงด้วยนะครับ Childe เหมือนตัวแปะน้ำด้วยซ้ำนะครับนะเซียงหลิง Vaporize นี่คือแรงมากๆนะครับตรงนั้นมันพึ่งทีมด้วยนะครับอาจจะบอกว่า Childe เก่งตัวเดียวก็ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มี Childe ในทีมเนี่ยก็อาจจะลำบากด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยดีทั้งคู่นะครับนะทั้งเซียงหลิงทั้ง Childe แล้วก็มันพึ่งทั้งทีมนะแต่ทั้งส่วนนี้นะครับ Childe National เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับจากใจที่เล่นมาเองนะครับนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีอ่ะเนี่ยนั้นเรามาดู strength นะครับจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะครับ weakness เขาเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะในส่วนของ strength นะครับหรือว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นตัว ดี พี เอส ธาตุน้ำที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ damage สูงมากๆนะครับ damage สูงนะ Childe นะครับ damage สูงมากๆเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยเขาเป็น powerful hydro damage เลยนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ย Childe นะเป็นตัวละครที่สามารถทำให้ติด Riptide ได้ถูกไหมดังนั้นเวลาติด Riptide เนี่ยเขาสามารถทำ damage วงกว้างได้นั่นเองนะครับในนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับแรงมากๆนะครับติด Riptide ทีนี้คือบ้านบึ้มนะครับนะแรงแรงแรงจริงนะครับสำหรับก็เป็นตัวละคร applicator ธาตุน้ำที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดเข้าใจ skill แล้วก็สามารถยืนเป็นนะครับสลับ rotation เป็นแล้วก็ใช้งานได้เข้าใจแล้วไม่ติดคูดง cooldown สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องอะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละคร Hydro อีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับแล้วก็รีดประสิทธิภาพได้สูงมากๆเลยนะครับตัวละคร Childe นะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เล่นง่ายในช่วงแรกนะครับแต่ถ้าฝึกไปผมเชื่อว่าทุกคนเล่นได้แน่นอนเนาะต่อมานะครับจุดอ่อนนะครับหรือว่าข้อสังเกตดีกว่านะครับนะข้อสังเกตก็คือในส่วนของ elemental skill นะครับก็อย่างที่บอกไปเรื่องของการบริหารจัดการ cooldown นะครับหรือระยะเวลานะครับดังนั้นเนี่ยเขามีระยะเวลา cooldown ที่นานมากๆนะครับการสลับระหว่างดาบระหว่างธนูอย่างเงี้ยครับนะดังนั้นพวกเราก็ต้องฝึกฝนและทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับถ้า cooldown นานไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ rotation เราผิดเพี้ยนได้นะครับ damage อาจจะหายไปเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครบริหารจัดการ cooldown ได้หรือเข้าใจแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะครับหรือใครเลือกที่จะกดกลุ่มดาวหรือ constellation เข้ามาช่วยเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับนะก็สามารถที่จะเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ cooldown มันก็จะลดลงนั่นเองนะเวลาเล่นนะครับมันก็สามารถจะ control นะครับหรือว่าควบคุมได้ง่ายมากขึ้นนะครับเวลาเราสลับตัวไปมาเนี่ยเราก็จะกะได้ว่าเออตรงเนี้ย Childe ก็จะ cooldown เสร็จพอดีนั่นเองนะครับนะอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับใช่นะครับเป็นตัวละครที่ Riptide ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยก็ว่าได้นะครับมีทั้ง Riptide Blast นะครับ Riptide Slash ต่างๆนานาครับในการใช้ ulti ในการใช้ skill E นะครับดังนั้นเนี่ยถ้า Childe ไม่ติด Riptide นะผมว่า damage หายไปเยอะเลยนะดังนั้นเวลาเล่นเนี่ยอยากให้มี crit rate นะครับหรือว่า critical rate เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับตามพรสวรรค์ของ Childe นะครับถ้าเกิดพวกเราเนี่ยมี critical rate ที่น้อยนะครับหรือ crit rate ที่รู้จักกันเนี่ยมันน้อยนะครับนะการที่จะเกิด Riptide กับศัตรูเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้น้อยลงนะครับตามอัตรา crit ของเรานะครับและ damage ค่อนข้างที่จะหายไปเยอะนะผมบอกว่า damage Riptide เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับและเป็น damage วงกว้างเลยนะดังนั้นเนี่ยใครเอาตัวละคร Childe ไปเล่นนะครับอยากให้มี crit rate ค่อนข้างเสถียรนิดนึงนะครับนะครับมันดีมากตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับของตัวละคร tartaglia นะครับหรือว่าไอ้เต้ามีมนะครับนะไอ้เต้ามีมของใครหลายๆคนนะครับนะก็แบบว่ามีมเยอะจริงๆนะครับคนนี้เนาะคือเอาง่ายนะครับอวยกว่าได้ทั้งคู่นะครับไม่มีตัวละครไหนแย่ใน Genshin Impact นะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวถ่วงอคติอยู่แต่แบบแต่มันว่ามันดีนะครับดีทั้งคู่นะครับทั้ง Childe นะครับทั้งตัวของ zhongli เนาะแล้วก็สองตัวนี้เขาแบบว่าจิ้นกันด้วยใช่ไหมนะครับหลายๆคนผมไม่ได้ตามข่าวนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็คือแบบว่าเออน่าจะแบบอันนั้นอยู่แล้วเนาะก็น่าจะกดมาทั้งสองตัวเลยหรือเปล่านะครับใครที่เป็นแม่ยกทั้งสองตัวนี้ก็อาจจะกดทั้งสองตัวหรือเปล่านะถ้าเพชรไม่พอก็ไปเติมในที่เคเบิลเปย์นะครับนะเขาจะได้จ้างผมต่อด้วยนะเอออย่าลืมนะครับผมนะอย่าลืมอย่าลืมจุดเด่นนะครับปั้นง่ายโล่นะครับผมสามารถกางโล่ให้เพื่อนในทีมได้นู่นนี่นั่นนะครับผมก็สามารถแบบว่าโอ้ทีมเราไม่ตายนะครับนะอยู่นานๆเลยใช่นะครับ main ดี พี เอส ธาตุน้ำนะครับผมทำ damage รีประสิทธิภาพได้สูงมากจาก Riptide สลง slash นะครับผมหรืออาจจะเป็นเรื่องของ mechanic ที่สนุกสนานอะไรพวกนี้ใครชอบอะไรแบบนี้ก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับหรือใครจะรอเทพนงเทพน้ำหรืออาจจะเป็นพี่ นิววอลเล็ตอะไรเงี้ยที่รอกันอยู่นะครับนะเออก็ไปไปได้นะครับแล้วก็ childe ก็จะงอนนิดนึงนะครับ zhongli ก็จะงอนนิดนึงนะครับถ้าไม่กดก็ก็คิดเอาละกันอะไรเงี้ยเออนะครับผมก็แล้วแต่พวกเรานะครับผมก็ประมาณนี้เนาะส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าจะได้สาระอะไรไปมั่งเยอะหรือเปล่านะแต่เป็นว่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากมีถามตรงไหนว่าเออตรงนี้กดดีไหมครับกดประจำตัวดีไหมนู่นนี่นั่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับถ้าเกิดว่างๆผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นั่นเองนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ลาไปก่อน bye นะครับ